สวัสดีครับผมอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ วันนี้นะครับเรามาพบเจอกันในช่อง YouTube HORO TUM แม่นเวอร์ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 กับผู้ที่เกิดวันสุดท้ายคือวันเสาร์ การงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภแถมวิธีการเสริมดวงจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็ถึงคิวไพ่ อะไรนะ ไพ่เทวานพฤกษ์นะครับ รูปหน้าเป็นอย่างนี้ โอเค เราก็ได้มาแล้ว10ใบนะครับ โอเค พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูลวิโสทายิกธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูลวิโสทายิกสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูล วิโสทายิก พุทธังนานิมิตตังธัมมังนานิมิตตังสังฆังนานิมิตตังข้าพเจ้าอาจารย์ตั้มสิริชัยสุวรรณประภาขออนุญาตเปิดดวงผู้ที่เกิดวันเสาร์โดยคร่าวๆดวงท่านเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภพร้อมทั้งวิธีเกณฑ์การเสริมดวง นะครับ ขอให้ไพ่เทวานพฤทธิ์ช่วยเปิดทางด้วยเถิดขอให้เกิดความขลังเกิดความศักดิ์สิทธิ์เกิดความแม่นในการทำนายทายทักด้วยเถิดสาธุสาธุ โอเค อุตสาหะนะครับบอกได้เลยวันเสาร์นะครับต้องมีความ เหน็ดเหนื่อย ทุกเรื่องนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าตั้งใจเต็มร้อยแล้วได้50ถ้าตั้งใจ เกิน200ได้100นะครับก็คือ ภายในเดือนกรกฎาเนี่ย คนวันเสาร์ต้องเหน็ดต้องเหนื่อย ต้องสู้ นะครับถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปได้เห็นไหมครับว่าไพ่ใบนี้นะครับ คือคนที่เดิน นะครับเดินทางโดยการใช้เท้าเห็นไหมครับ ก็มีความอุตสาหะนิดนึงนะครับ เขาเรียกว่าความบักบั่นนะครับแล้วมันจะถึงเส้นชัยถ้าเปรียบเทียบ ก็คือไพ่เจ็ดไม้เท้าคือต้องหนักต้องเหนื่อย ต้องสู้นะครับถึงจะสำเร็จ ไพ่ใบที่สองธนัง แน่นอนนะครับ ในเรื่องของการเงินการทองเจ้าของดวงชะตาถือว่าโอเค การเงินการทองดีการงานดีแต่เหนื่อยนิดนึงนะครับอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องหลานหรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่ในเรื่องของเงินเก็บถือว่าโอเคนะครับ ถ้าถามผมก็บอกว่าไม่ได้มีในเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงนะ เพราะไพ่ใบนี้ธนังบวกกับอุตสาหะนะครับมันมาจากเรื่องของการงานซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับประจำเดือนกรกฎาคมถือว่า ไพ่ไม่ได้บอกถึงลักษณะของโชคลาภบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของการงานนะครับที่ดี โปรเจกต์ที่ดี นะครับผล ของงานที่ดีได้มาเป็นเงิน นะครับเงินฝากที่ดีนะครับถือว่าการเงินการทองคนวันเสาร์ บากบั่น อุตสาหะถือว่าใช้ได้ นะ ต่อมานะครับพระพุทธเทวะนะครับ ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารนะครับ คนวันเสาร์ จะวุ่นวายเรื่องเอกสารสัญญาการตกลงการเจรจา เกิดขึ้น จะวุ่นวายจะต้องเกี่ยวข้องหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แน่นอนนะแต่มันเป็นเรื่องดีนะครับสัญญาโปรเจกต์เรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นนะครับแต่อย่างไรแล้ว ก็ทำให้สำเร็จเพราะว่ามันรวมทั้งธนัง กับ พุทธเทวา นะครับรวมทั้งของกินด้วย หรือ คนทำออนไลน์ นะครับสื่อสิ่งพิมพ์สื่อออนไลน์ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเป็นธนัง พุทธเทวะนะครับ ก็คือFacebook Line IG หรืออะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่า TikTok YouTube การสื่อสารถือว่าดีครับ ต่อมาตกกัมมะเห็นไหมครับอุตสาหะกับกัมมะธนังกับกัมมะนะครับ การได้เงินจากการทำงานอุตสาหะกับ กัมมะนะครับงานตรงนี้ ต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของการอุตสาหะขยันหมั่นเพียร การงานนะครับผมก็บอกว่ามีเกณฑ์คิดจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์คิดจะซื้อคิดจะขาย นะครับหรือคิดจะ ขยับขยายนะครับต่อเติม นะครับหรือมีเกณฑ์การจัดฮวงจุ้ยนะครับ ถือว่า ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีการงานกรรมะถือว่าลงมือลงแรงแล้วได้ผลตอบแทนคือธนัง คือเงิน ต่อมา มรณะนะครับให้ระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้ใหญ่นะครับไพ่ใบนี้คือมรณะคือแม่นะครับผู้ใหญ่ผู้หญิง นะ เขาก็บอกว่าให้ระวังเลยนะครับแม่มีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วย ป้ามีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยหรือญาติมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยแต่เป็นญาติที่เป็นผู้หญิงนะครับ ต่อมาอนาคตโอ้โหพระราหูเทวะ นะครับงาน เขาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสื่อออนไลน์ งานตอนกลางคืน นะครับ ผมก็บอกว่าเป็นพระราหูเลยก็คือ เขาเรียกว่างานเด่นงานดี นะครับงานด้านต่างประเทศ เกิดขึ้น เพราะว่าราหู เรามองถึงงานด้านต่างประเทศ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกลางคืนงานที่ ใช้เคเบิลสาย นะครับอินเทอร์เน็ต ไลน์ เฟซบุ๊ก IG YouTube หรืออะไรประมาณนี้นะครับประสบความสำเร็จนะครับ อาจจะไลฟ์ขายของหรืออะไรประมาณนี้ถือว่าคนวันเสาร์ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับแล้วก็มาชนกับพระพุทธเทวาเห็นไหมครับพูดเยอะๆไลฟ์ตอน ทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม สามทุ่มอะไรอย่างงี้นะครับก็คือไลฟ์เวลาตอนกลางคืน นะ ปังปังปังปุริเย่ นะครับ ต่อมาโอ้โหลาภะ นะครับ เขาก็บอกว่านะครับ ได้โชคได้ลาภ นะครับ เขาก็บอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่นิดนึงนะครับซื้อลอตเตอรี่กับผู้ชาย นะเห็นไหมครับว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของการสอยดาวได้นะครับซื้อลอตเตอรี่กับผู้ชาย นะครับ เขาบอกว่าอายุ 40 ถึง 50 อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการมีโชค เขาก็บอกว่าโชคตรงนี้อย่างที่บอกนะครับ อาจจะเป็นลาภลอย นะครับจากการเสี่ยง ซื้อลอตเตอรี่ นะครับไม่ได้ซื้อหวยใต้ดินนะครับ เพราะว่าหวยใต้ดินมันขึ้นอุตสาหะแสดงว่ายังไม่มีหรือ ซื้อ ซื้อทองเบอร์ทอง เบอร์สิ่งของหรืออะไรเงี้ยมันจะถูกเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สิ่งของซะมากกว่านะครับ กรุ ผมก็บอกว่านะครับ เรา ควรไปไหว้ นะครับ กรุ นะครับหรือ สถานที่โบราณ นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกวัด ในอยุธยาหรืออะไรประมาณนี้ ขอพร ขอบุญเก่า ขอเงิน อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เกิดขึ้นคือกรุคือการที่เก็บมานานหรืออะไรประมาณนี้นะครับไปขอเขา โอเค อายุ นะครับ การออกกำลังกายการตรวจสุขภาพไปหาหมอ นะครับ ก็คือช่วงนี้อายุ คือสุขภาพร่างกายของเจ้าของดวงชะตาโอเคดี นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เป็นคนที่ขยันออกกำลังกาย นะ ดูแล ตัวเองดีมาก ไปหาหมอตามที่หมอนัดหรืออะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ มี กิจวัตรประจำวัน นะครับ ชอบในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับก็คืออายุคือสิ่งที่เจ้าของดวงชะตาทำ นะครับ ไพ่ เทวภูมิ เห็นไหมครับ บทสรุปนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะครับถ้าทำดีแล้วผล ดีจะตอบสนองเป็นเทวภูมิก็คือ สวรรค์หรือบุญเก่าก็กำลังจะ มาเพิ่มเติมนะครับก็ถือว่าการงานการเงินความรักนะครับ ไปได้ดีไปได้สวย นะ เขาก็บอกว่าในเรื่องของความรัก คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว นะครับ ก็ มีเกณฑ์ จะมีลูก นะ โซ่ของใจ นะครับ คนที่มี ครอบครัวก็ เขาถือว่าเป็นคนที่รักครอบครัว มากมาย นะครับ ก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ตั้ม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพเพื่อเป็นค่าครู สนใจดูดวงส่วนตัว 089-963-8635 อาจารย์ตั้มแมนเวอร์ นะครับลากันไปในเดือนกรกฎาคม เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ